มาทำระบบปั๊มบาดาล โซลาร์เซลล์ ให้เป็นสองระบบ โดยใช้ inverter นะครับ ไม่ได้ใช้ปั๊มบาดาลสองระบบนะครับ ใช้ inverter มาควบคุมปั๊ม บาดาลสามเฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี อันนี้คือแหล่งจ่ายไฟ ที่หนึ่งก็คือแหล่งจ่ายไฟ บ้านนะครับ ไฟ เอ ซี นะครับ มาจากบ้าน นะครับ แล้วก็มาเข้าตู้ inverter นะครับ หากต้องการใช้ ไฟโซลาร์เซลล์ ก็ให้เอาเบรกเกอร์สีแดงขึ้น เอาเบรกเกอร์สีเขียวลงนะครับ เช่นกันถ้าหากต้องการใช้ ไฟบ้านก็ให้เอาเบรกเกอร์สีเขียวขึ้นเอาเบรกเกอร์สีแดงลง นะครับ นี่ครับ ไฟวิ่งอยู่ห้าสิบเฮิรตซ์ นะครับไฟบ้านวิ่งเต็ม นะครับ ปั๊มทำงานเต็มประสิทธิภาพ นี่ครับปั๊มดูดจากแม่น้ำ นะครับ นี่ครับผม นี่ลองประกอบเองดูตู้นี้ใช้งานได้ work นะครับยี่ห้อนี้ ความทนยังไม่รู้ นะครับตอนนี้รองรับปั๊มได้ สูงสุด สามแรงตอนนี้เราหย่อนลงไปแค่สองแรง นะครับ